บีเวอร์ สุดยอดนักสร้างเขื่อนและนักตัดไม้ในโลกของสัตว์ที่คุณต้องหลงรัก บีเวอร์ เมื่อพูดถึงชื่อนี้ ทุกคนจะนึกถึงสัตว์ฟันแทะ มีหางแบนๆ ชอบแทะต้นไม้เล่นและสร้างเขื่อน แต่จริงๆ แล้วมันเป็นสัตว์ที่มีทักษะวิศวกรชั้นสูง พวกมันสามารถสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ได้ และมีประสิทธิภาพสูง โดยไม่ต้องใช้เครนหรือหมวกนิรภัยในการทำงาน แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมบีเวอร์สร้างเขื่อน เดี๋ยวมาดูกัน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 8 ล้านปีที่แล้ว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดหนึ่ง ตัวอ้วนขนพอง ฟันหน้าสีส้ม หางเป็นใบพาย นามว่าบีเวอร์ ได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลก พร้อมกับความสามารถในการสร้างเขื่อน ก่อนที่มนุษย์อย่างเราๆจะสามารถทำได้ บีเวอร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฟันแทะ กินพืช มีขนาดตัวใหญ่เป็นอันดับสองรองจากคาปิบาร่า สัตว์ที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน และมันยังเป็นญาติห่างๆกับหนู บีเวอร์มีสองสายพันธุ์ คือพันธุ์ยูเรเชีย และพันธุ์อเมริกาเหนือ บีเวอร์เป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่เกือบที่สุด คือมีความยาวจากหัวถึงปลายลำตัวประมาณ 80 เซนติเมตร เมื่อยืนสี่ขาจะสูงประมาณ 30 เซนติเมตร หางใหญ่และยาวเพื่อช่วยในการว่ายน้ำ น้ำหนักตั้งแต่ 16-27 กิโลกรัม กินพืชเป็นอาหาร มีศีรษะใหญ่ ร่างกายที่แข็งแรง ฟันหน้าคล้ายสิ่ว ขนสีน้ำตาลหรือเทา เท้าหน้าคล้ายมือ เท้าหลังมีลักษณะแบนและเป็นพังผืด มีหางเป็นเกล็ด บีเวอร์อาศัยอยู่ในระบบนิเวศน้ำจืด แถบเขตอบอุ่น สามารถพบได้ในแหล่งน้ำจืดในอเมริกาเหนือและยุโรป บีเวอร์เป็น1ใน 3% ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่รักเดียวใจเดียว บีเวอร์คู่หนึ่งจะครองคู่กันตลอดชีวิต เพราะมันจะศรัทธาในความรักจนกระทั่งคู่ของมันดับสูญไป ทั้งเพศผู้และเพศเมียต่างช่วยกันและสร้างบ้านเป็นโพรงขนาดใหญ่บนแอ่งน้ำที่พวกมันสร้างเขื่อนกั้นไว้ บีเวอร์ตัวผู้และตัวเมีย เมื่อถึงวัยที่เจริญเติบโตเต็มที่จะจับคู่และอาศัยอยู่รวมกันเป็นคู่ พร้อมกับลูกๆ เป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่น เมื่อลูกๆโตมากพอที่จะเริ่มมาช่วยพ่อแม่ซ่อมเขื่อนที่เป็นที่อยู่อาศัยของตนเอง และก็ช่วยเลี้ยงน้อง ตัวบีเวอร์ยังมีต่อมที่อยู่บริเวณข้างก้น เอาไว้ใช้ผลิตสารที่ชื่อว่า สารคาสโตเลียม โดยสารนี้จะเอาไว้ใช้แสดงอาณาเขต และเอาไว้ใช้จำแนกญาติ ซึ่งมันจะมีกลิ่นพิเศษเฉพาะ ทำให้สามารถแยกได้ว่าญาติตัวไหนเป็นญาติของมันบ้าง กล่าวกันว่าในอดีตนิยมล่าบีเวอร์ เพื่อนำเอาขน แยกชิ้นส่วนของขน เนื้อ และสกัดเอาสารคาสโตเลียมไปใช้ในการแพทย์ สกัดเป็นน้ำหอม และปรุงอาหาร หนังและขนก็จะเอาไว้จำหน่ายในตลาดขนสัตว์ ทำให้บีเวอร์เจ้าสัตว์ฟันแทะที่น่ารักมีจำนวนประชากรลดลงไปเป็นจำนวนมาก จนได้กลายมาเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในช่วงศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 วิถีชีวิตของบีเวอร์ ทำหน้าที่วิศวกรแห่งธรรมชาติมาจากการแทะไม้ และสร้างเขื่อนไว้กั้นน้ำ และที่อยู่อาศัย โครงสร้างโดยธรรมชาติแบบนี้ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่เอื้อเฟื้อต่อสัตว์อื่นๆในระบบนิเวศ พวกมันจึงเป็นสัตว์สุดมหัศจรรย์ ช่วยในการฟื้นฟูธรรมชาติ บริเวณที่มันเลือกอยู่อาศัย แล้วเกิดเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่ยังช่วยสัตว์ป่าอื่นๆ ได้อยู่อาศัยอย่างอุดมสมบูรณ์ ในอดีต ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับป่าริมแม่น้ำในเขตอบอุ่น มักจะได้ยินเสียงต้นไม้ล้มอยู่บ่อยๆ โดยไม่มีใครทราบสาเหตุ จนกระทั่งมีคนสังเกตเห็นว่ามีบีเวอร์ชอบเดินมาแทะบริเวณโคนต้นไม้ขนาดใหญ่ โดยบีเวอร์จะใช้ฟันสีส้มขนาดใหญ่แทะลำต้นของต้นไม้จนหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง จากนั้นไม่นานเมื่อมีลมแรงพัดผ่านมา ต้นไม้ที่ถูกบีเวอร์แทะก็จะล้มลงเองตามธรรมชาติ บีเวอร์สามารถแทะต้นไม้ขนาดใหญ่ให้เกือบล้มได้อย่างไร และบีเวอร์ทำพฤติกรรมดังกล่าวเพื่ออะไร อาวุธลับที่บีเวอร์ใช้ในการแทะต้นไม้ คือฟันหน้าขนาดใหญ่สีส้มนั่นเอง หากสังเกตลักษณะฟันของบีเวอร์จะพบว่ามีฟันที่แข็งแรงขนาดใหญ่ ฟันหน้ารูปทรงคล้ายสิ่ว บีเวอร์มีฟันคู่หน้าขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับสมาชิกสัตว์ฟันแทะชนิดอื่นๆ แต่ที่พิเศษกว่าคือ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าฟันของบีเวอร์ไม่ได้สีขาวๆ เหลืองๆ แบบสัตว์ตระกูลหนูอื่นๆ แต่จะมีสีส้ม เนื่องจากวัสดุชั้นนอกที่สุดของฟัน หรือที่เรียกว่าเคลือบฟัน ทำจากเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ประกอบกับมัดกล้ามเนื้อขนาดใหญ่บริเวณแก้ม ทำให้บีเวอร์สามารถแทะไม้ที่มีความหนาและแข็งแรงได้อย่างง่ายดาย เมื่อต้นไม้ล้มลง บีเวอร์จะเดินเข้าไปแทะกิ่งไม้บริเวณรอบๆต้นไม้ที่ล้ม และทยอยคาบกิ่งไม้เหล่านั้นกลับไปสะสมที่บริเวณริมลำธาร บีเวอร์จะสุมกิ่งไม้ขึ้นมาเป็นกองใหญ่ๆ พร้อมกับใช้ดินเลนริมน้ำมาช่วยประสานทำให้กิ่งไม้เหล่านั้นมีลักษณะเป็นโดมขึ้นมา โดยโดมไม้นี้จะมีทางเข้าและโพรงอยู่ภายใน เรียกว่าลอส จากนั้นเมื่อบีเวอร์สร้างจนเสร็จ มันจะเริ่มนำกิ่งไม้ที่เหลือมากั้นทางไหลของน้ำในแม่น้ำบริเวณด้านล่างของลอสจนมีลักษณะคล้ายเขื่อนขนาดเล็ก ที่จะช่วยกักเก็บน้ำไว้ในบริเวณเหนือเขื่อนได้ พฤติกรรมทั้งหมดนี้ดูซับซ้อนและอาศัยความพยายามมาก แล้วบีเวอร์จะเสียเวลาสร้างสิ่งเหล่านี้ไปทำไม เมื่อเวลาผ่านไป น้ำบริเวณเหนือเขื่อนจะถูกสะสมเป็นปริมาณมาก จนท่วมล็อตที่บีเวอร์สร้าง และท่วมบริเวณพื้นที่รอบๆ จากบริเวณที่เคยเป็นพื้นดิน ก็ถูกน้ำท่วม จนกลายเป็นแหล่งน้ำที่มีลักษณะคล้ายกับบ่อน้ำขนาดใหญ่ โดยมีล็อตที่จมน้ำไปประมาณครึ่งหนึ่งตั้งอยู่กลางน้ำ คนทั่วไปจะสังเกตเห็นบีเวอร์ดำน้ำอยู่บริเวณบ่อน้ำนี้ และก็หายตัวไปไม่โผล่ขึ้นมาอีก จนเกิดคำถามว่าบีเวอร์หายไปไหน ไม่มีใครทราบ จนกระทั่งมีนักชีววิทยาเริ่มมาศึกษาพฤติกรรมของบีเวอร์ และพบว่าแท้จริงแล้วล็อตที่บีเวอร์สร้างนั้น คือบ้านของพวกมันนั่นเอง บีเวอร์มีการสร้างบ้านที่เก๋ไก๋กว่าใครเพื่อน ประตูทางเข้าบ้านของบีเวอร์จะอยู่บริเวณด้านล่างของบ้าน ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำ อันเนื่องมาจากเขื่อนที่บีเวอร์สร้าง นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามที่จะออกหรือจะเข้าบ้าน จะต้องดำน้ำเป็นเท่านั้น นอกจากนี้บริเวณด้านบนของบ้าน บีเวอร์จะสร้างรูเอาไว้ เพื่อให้อากาศสามารถถ่ายเทได้ บีเวอร์สร้างบ้านที่ซับซ้อนแบบนี้ เพื่อให้ผู้ล่าหาไม่เจอ ผู้ล่าที่ชอบกินบีเวอร์ ได้แก่ หมีและหมาป่า เมื่อบีเวอร์เจอผู้ล่า มันจะรีบดำน้ำ หนีเข้าไปซ่อนตัวในบ้านกลางน้ำ ทำให้ผู้ล่าหาพวกมันไม่เจอนั่นเอง ในบางครั้งเมื่อถึงฤดูฝน น้ำในแม่น้ำจะเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นเหตุให้บ้านของบีเวอร์อาจจะจมน้ำได้ สิ่งที่บีเวอร์ทำก็คือ สมาชิกในครอบครัวจะช่วยกันขนย้ายไม้ที่เป็นผนังกั้นเขื่อนออก เพื่อทำให้น้ำไหลถ่ายเทออกไปจากบริเวณรอบๆบ้าน และแน่นอนว่าเนื่องจากบ้านของบีเวอร์สร้างอยู่กลางน้ำจึงมีโอกาสผุพังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่บีเวอร์จะทำในทุกๆวัน คือการฟังเสียงน้ำที่รั่วไหลเข้ามาในบ้าน และพยายามซ่อมแซมมันตลอดเวลา ดังนั้นในหนึ่งวันนอกจากจะหาอาหารแล้ว บีเวอร์จะไปหาเศษไม้และซ่อมแซมบ้านของพวกมันอย่างขมักเขม้น จริงๆแล้วบีเวอร์ถือว่ามีส่วนช่วยธรรมชาติมาก แต่บางครั้งพวกมันก็น่ากลัว ในเรื่องของการสร้างเขื่อนที่ขนาดใหญ่เกินไปหน่อย จนบางทีก็เกิดผลกระทบกับมนุษย์ ถึงขนาดทำให้น้ำท่วมเลยก็มี หรือการตัดไม้ที่มากเกินไปของพวกมัน เพราะบางทีมันก็ล้มต้นไม้ทั้งต้น เพียงเพื่อกินใบไม้ จนบางครั้งมนุษย์ก็ต้องคอยควบคุมพวกมัน รวมทั้งการทำลายเขื่อน หรือจับมันย้ายไปที่อื่น และนี่คือเรื่องราวของบีเวอร์ สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ